สวัสดีครับวันนี้เรา พามาดูนะครับ KK ขีดขนส่งงานไหว้แม่ย่านางรถประจำปีนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับเช้านี้ นะฮะ ก็จะมี หลักๆก็หัวหมูนะครับแล้วก็ของหวานของคาวผลไม้ ที่ขาดไม่ได้เลย ก็เป็น พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยสำหรับไหว้แม่ย่านางทุกคันนะครับ เร็วๆนะครับเช้านี้ แจ่มแจ๋วทุกคัน ก็จะมีตั้งแต่รถเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เรียงตามลำดับชั้นนะครับ เบอร์3ก็ทำการขึ้นสตาร์ทแล้วนี่ ตอนเช้านี้เขาจะมีการถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ก็จะมีช่างภาพมาถ่ายรูปให้ กับพี่คนขับทุกๆท่านนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์7เบอร์8เบอร์9เบอร์10 11 12 13 14นะฮะ นี่พี่โต้ของเราครับเผื่อลง YouTube ครับเผื่อลง YouTube เดี๋ยวเอาไปลง YouTube เอ้ยอันนี้ตัวตึงไหมฮะเนี่ย ไอคนที่เต้นเมื่อวานแล้วมีฝาโซดาสิงป่ะ ใช่ป่ะเมื่อวาน
นอนนิ่งเลยตัวดำเลย
ตัวเมาแล้วทีไรตัวดำทุกงานไม่รู้เป็นไร ขาประจำ ครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็มีการวอร์มเครื่องกันก่อนนะฮะ การวอร์มเครื่องกัน เช้านี้อากาศดีมากเลยนะครับ กลับมาจากปีใหม่กันก็มีการเช็ครถนะฮะ ปีนี้เราไม่มีรถขับแล้ว รถบรรทุกเราไม่มีขับ เราขับคันนี้แทน <laughs> สวยทุกคันเลยนะฮะ สวยเฉพาะเราหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ภูมิใจนะครับ ภูมิใจ ตั้งใจทำทุกคันครับให้ออกมาดีที่สุด สีผมก็พ่นเองนะฮะเนี่ยดูไม่เชื่อดูเล็บผมได้เลยนะขัดไม่ออก พยายามนั่งขัดอยู่นะฮะเพิ่งพ่นสีเสร็จเมื่อวาน แต่ละคน เก๊กกันหน้าดูเลยนะครับเต็มที่ครับเต็มระบบ เผื่อทางบ้านก็ฝากถามไม่เอาแว่นได้ไหม <laughs> ขิงขิงกันเล่นครับขิงขิงกันเล่นแล้ว นี่จะเป็นรถน้องพีนะครับ น้องพีเบอร์8
ถ่ายเบอร์เกอีกคันนึง เอ้า
อืม ครับ นี่ฮะ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเท่วันนี้
เป็นไงครับ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงครับ
เผื่อไปลง YouTube นะฮะ
อ๋อ ติดตามได้นะครับ
ทางไหนฮะ
ทาง YouTube TikTok
TikTok
Facebook
ชื่ออะไรบ้างฮะ
KK ขีดครับผม
อ๋อ
เฟซบุ๊กชื่ออะไรครับ
เป็น เอ้ยคนนี้แซมอย่าง Facebook ชื่ออะไร
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดีๆชื่อ Facebook ชื่ออะไร
ฮะเฟซบุ๊กทอมดันดีครับผม
ไว วัยรุ่น195ป่ะใช่ป่ะ
ไม่รู้เลยเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
ไม่รู้จะขึ้นคันไหนต้องรออีก รอเท่าแก่
ไม่ใช่เขาถามเรื่อง Facebook นี่คุยเรื่องอะไร
เฟซบุ๊ก ทอมดันดีครับ เฟซบุ๊กเท่าแก่เลย
โอ้ ไม่หมายถึงจะติดต่อคุณเนี่ยทางไหน
จำไม่ได้แล้วชื่อกีรายุ เท่าแก่นิกกี้
นี่ครับ นี่ก็จะเป็นนศักดิ์กับนปุ้ยนะครับนศักดิ์กับนปุ้ย ขอขอบคุณนะครับที่อยู่ร่วมกันมานานหลายปี และยังคงร่วมงานกัน อย่างต่อเนื่อง นี่ครับ พี่อ้วนสแกนเนีย หลายวันแล้วฮะไม่ได้สตาร์ทติดหรือเปล่า โอ้ เราก็ ไปถ่ายอย่างอื่นตั้งนาน โอ้ นี่ก็เรียกตัวเปิดแล้วหลังจากนั้น <laughs> นี่ มีคนเปิดแล้วนะครับ เต็มที่เลยครับวันนี้ หวานนะเอามั่งไหมคู่เราเนี่ยเอามั่งไหม คู่เราเนี่ยเอามั่งไหมพรีเวดดิ้งแล้ว เฮ้ยถ้าอายไม่ได้รูปถ้าอายไม่ได้รูป ฝั่งนู้นประชุมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาดิคู่เราเนี่ยเอามั่งดิ <laughs> ก็จะทำการถ่ายรูปนะครับหน้ารถเนี่ยทุกคันเลย นะครับ ก็ เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับเช้านี้ เอา75ใบหนึ่ง75มีไหม75
อ๋อหมดครับ
อ๋อหมดนะเหลือแต่76นี่อันนี้เจ๊อะไรมีเจ๊เกียวแล้วอันนี้เจ๊อะไรดี
ไม่มีเจ๊ชื่อเจ๊นี่ไม่ได้
เจ๊จอบ นี่เลยพรีเวดดิ้งหน้ารถเลย เมื่อกี้ก็พรีเวดดิ้งกันไปแล้วนะ ใช่คู่สามีภรรยา เมื่อกี้เขาหวานเจี๊ยบกันแล้วมดขึ้นหน้ารถเลย เฮ้ยภรรยาเราไปไหนเนี่ย
ภรรยาทำกับข้าว
ไอตัวนี้นี่เดินเตะจังเลย
เมียเอ้ยไม่ใช่พูดถึงไอ้รองเท้าผมหายอ่ะเราซ่อมรถวันนั้นอ่ะ
นั่นทำงานอะไรรองเท้าหาย นี่ครับนี่ครับ ชมหน้า <coughs> ธันวาไม่โสดแล้วนะครับธันวาไม่โสดแล้วนะครับบอกทาง YouTube ด้วยนะฮะ
มาวันสุดท้ายก่อน
ธันวาเขาไม่โสดแล้ว เจ้าของปลาเจ้าของ กระเพาะปลาอีเซ้งวันนั้นนะฮะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับคู่นี้หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ <laughs> เนี่ยรักเมียซะแล้วของเราไปไหนของเราไปไหน เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง เอกซาว เผื่อโดน ไอ้นี่นะฮะลิขสิทธิ์ ขอเก็บภาพบรรยากาศสดๆไปเรื่อยๆนะครับ พี่ชอบครับขอสอบถามนะครับไอการยกโป้เนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับเวลาถ่ายรูป
เขาให้ยกก็ต้องยกครับ
มีท่าอื่นไหมครับ <laughs> เซลเขาทั่ว นี่ครับพี่แสนครับ KK 006นะครับ
เจ๊เป้าอ่ะ
ตาเกะกะกล้องมาก
อยู่หน้ารถมัน
นี่ครับตะแกะ001นะครับตะแกะ001เดี๋ยวไปลง YouTube
เจ๊กุ้งไม่เห็นมาวะเจ๊
อ่ะแซวแล้วเรียบร้อย แซวแล้วโดนแล้ว เมื่อกี้ถามว่ายกโป้เนี่ยเพื่ออะไร
ไม่ใส่แว่นเพื่ออะไร
ฮะ
ใส่แว่นเพื่ออะไร
ไม่รู้แดดจะไม่ออกเลยแต่ดูตะวันเนี่ย แดดก็ยังไม่ออก เอ๊ะพาไปหาป่าสิงห์ดีกว่า
ก็บ้านนาเนี่ย
ออกบ้านนาออกนี่เลยของข้าวเลยเนี่ย
นี่ครับ ป่าสิงห์ครับ ถ้าหมวกสีแดงไม่มีจะใส่สีอะไรครับ
แดงตลอดครับ
แดงตลอดนะฮะ
แดงจริงในยังแดงครับ
เอ๊
เสียงเดียวกันด้วยที่สำคัญแม่นของค่อยของไอ้ปอน
แม่น
ไอชิ